ชื่อปานีปิ่นโกค่ะ รหัสไอมาศูนย์สองเก้าค่ะ เปิดอยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เป็นมาเป็นสมาชิกมาประมาณสี่หรือห้าปีแล้วค่ะ เปิดมาสองปีกว่า ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราไม่ค่อยมีเวลาไปหาคนข้างนอกอะค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนมีคนเดินมาหาเรา เราก็คุยเรื่องบริษัทของเรา เราสู้ให้เขาฟังอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้สมาชิกเพิ่มมาค่ะ ดีเหมือนว่าเราคุย เราคุยแล้วเราเห็นภาพเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ เวลาแนะนำเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเราเห็นภาพเลยว่าเราเนี่ย เรามาทำอย่างนี้แบบนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สะดวกในการคุยและแนะนำค่ะ ขอบคุณค่ะ